สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้ชวนมาทำลูกชิ้นทอดที่มีขายตามหน้าโรงเรียนค่ะ เมนูของว่างทำง่ายกรอบอร่อยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีลูกชิ้น 1 กิโลกรัมนะคะ เป็นลูกชิ้นหมูค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นลูกชิ้นปลาก็จะประหยัดต้นทุนกว่านะคะ เราก็จะนำมาล้างให้สะอาด เสียบใส่ไม้ออกมาได้ 20 ไม้ค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีแป้งทอดกรอบ 90 กรัม แป้งข้าวเจ้า 100 กรัม แล้วก็แป้งข้าวเจ้าอีก 60 กรัมสำหรับใช้คลุกกับลูกชิ้นค่ะ น้ำเย็นจัด 300 ml เกลือครึ่งช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยป่นอีก 1 ช้อนชาค่ะ ถ้าดูสูตรไม่ทันก็มีจดไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ เริ่มต้นผสมแป้งทอดกรอบกับแป้งข้าวเจ้าเข้าด้วยกันค่ะ ตามด้วยผงปรุงรส พริกไทย เกลือ เติมน้ำเย็นจัดค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่ทีละครึ่งนะคะ พอเข้ากันก็เติมน้ำอีกครึ่งที่เหลือ คนให้แป้งละลายดีค่ะ พอแป้งเหลวข้นเข้ากันได้ที่ก็หยดสีผสมอาหารค่ะ นำลูกชิ้นมาคลุกกับแป้งข้าวเจ้า โดยใช้ช้อนช่วยนะคะ คลุกแป้งให้ติดกันดีนะคะ แล้วก็นำไปชุบกับแป้งเหลวที่ผสมไว้ ทำ2รอบค่ะ แล้วก็นำลงไปทอด ใส่น้ำมันในกระทะให้ท่วมค่ะ ใช้ไฟปานกลาง พอน้ำมันร้อนก็นำลูกชิ้นลงไปทอด พอร้อนก็กลับด้านค่ะ ทอดจนสุกสีสวยเหลืองทองทั่วถึงนะคะ ทอดโดยใช้ที่คีบช่วยก็จะง่ายแล้วก็สะดวกกว่าด้วยค่ะ เมนูลูกชิ้นชุบแป้งทอดก็เป็นอันเสร็จนะคะ จัดใส่จานลองชิมดูอร่อยมากค่ะ ถ้าดูสูตรไม่ทันก็มีจดไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ลูกชิ้นชุบแป้งทอดของว่างง่ายๆ กรอบอร่อย มาลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ